สนับสนุนโดยเบทาโกรอาหารสื่อสารความรู้สึกดีๆให้กันได้ ด้วยรักคำโตๆเบทาโกร
เป็นเวลาที่มีความสุขที่สุด
นะ
ค่ะ
หนูว่ามีความสุข
เพราะว่าหนูชอบชิม
ใช่
ไม่พี่ไฮชอบไม่ชิมนะพี่ไฮทานเป็นจานๆนะ
ใช่พี่ไทย กินเลย
กินเลย
อ่ะ ดูที่เมนูกันมาชิมกันทีละอย่างก่อนดีกว่าเอา
ค่ะ
แกงเขียวหวาน
เลือกเอาทอดมันก่อนแม่มันแบบเบาๆ
เป็นแบบ appetizer
อ่า
เดี๋ยวขออนุญาต
เอาเลยลูก
ตักให้พี่ไฮ
ขอบคุณค่ะ
อันนี้ชิ้นนี้หนูน่าจะเป็น
ให้พี่เอกทานนะทางนู้น
ฝีมือหนู <laughs> ตัวมันหนา
อันนี้ของหนูอันนี้ของหนูรู้เลยว่าของหนูอ้วนมาก
อันนี้น่าจะเป็นของแม่แม่อ่ะแต่ตัวเองบางๆแล้วก็อ้วน
มันต้องมีเครื่องเคียงด้วยป่ะน้ำจิ้มเขาอ่ะ
ใช่ น้ำจิ้มคล้ายๆอาจาด
ใช่
ใช่ไหม
ประมาณนั้น
ใช่ค่ะ
ไม่ต้องเกรงใจแล้วเนาะขนาดนี้แล้ว
เฮ้ย โอเคมากคือเหนียวอ่ะ
หนึบ
หนึบหนึบ
เคี้ยวแล้วเด้งเด้งรับเด้งรับ
แล้วก็ เรารู้ว่ามันไม่มีแป้งเพราะโดยปกติทั่วไปเนี่ยทอดมันปลากายมันจะมี
ซื้อตามท้องตลาด
แป้ง
แป้ง
ทั่วไปใช่อันนี้ไม่มีแป้ง
อร่อยนะ
อร่อย มันรู้ว่ามันไม่มีแป้งไง มันเลยแบบว่าหนึบหนึบ
อืม อันนี้พอเคี้ยวปั๊บเขาเด้งรับเด้งรับเลยอ่ะ
แล้วมันสามารถ ให้เผ็ดกว่านี้ได้ใช่ปะกุ้ง
ได้
ได้
ใส่พริกแกงเพิ่มเข้าไปใช่ไหมคะ
มันเหมือนจะยิ่งใส่มันต้องแบบพริกเยอะๆอ่ะ
ใส่พริกแกงต้องไปเยอะ
อืม
อืม
อันนี้แสดงว่าในนี้ก็มีกะปิด้วยถูกไหมมันเป็นพริกแกงที่มีกะปิด้วยป่ะ
เผ็ดน้อยไปอ่ะ มี
ก็เหมือนกับเอาพริกแกงเนี่ยมาคลุกกับเนื้อปลาแต่เอา
อุ้ยโทษ
แค่นั้นเองค่ะใช่ใช่
ไปทอด อืม
แต่กินกับน้ำจิ้มอันนี้อร่อยนะพี่เอกลองชิมดูคะ
อือหือ
ไหนลองดูด้วยลูกเพราะว่าปกติพี่เอกไม่ค่อย
โอ้ขอ ได้เลย
นึงบอกแม่นะใส่พริกแกงเยอะใส่พริกแกง
ดูแลคุณพ่อ
โอเคลูก
ครับผม
อืม เคล็ดลับของแม่คือถ้าจะให้เด้งให้เหนียวนุ่มแบบนี้ก็คือ ต้องเอาเนื้อปลาไปแช่ตู้เย็นเหรอคะ
ใช่
ปลาต้องเย็น
มันคือมันถ้ามันเย็นมันก็จะ
มันจะเซ็ตแบบนี้เห
ดู
เซ็
รอ
ใช่ใช่ใช่
ตตัว
คือไม่ใช่ว่าให้เย็นแข็งนะครับท่านผู้ชมครับคือให้มันมีความเย็นเพื่อที่จะแบบให้ปลามันเซ็ตตัวลง
ค่ะโอ้ยเมนูต่อไปแล้วคะเนี่ย
อ่ะ
เมนูต่อไปแล้วค่ะ
อ๋อเอาแล้ว
อันนี้ผ่านมากเลยอร่อยมากเลย
อันมา
อันนี้อันเฟิร์นทำด้วยเนี้ย
บกกล้อง
ฮะ
ลูกชิ้นอันเนี้ยเฟิร์นทำจำได้
ใช่ใช่ใช่ ดูรู้เลยคือผมท่านผู้ชมว่าผมไม่ค่อยคุ้นกับเรื่องของเนื้อปลากายทอดมันปลากายไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่
ค่ะ
อืมไม่สนิทกัน
คือโดยความที่เป็นคนปากใต้และทางโน้นไม่ค่อยมี
ไม่สนิท
อืม
ทีนี้พอกินลูกชิ้นปลากายทุกครั้งเนี่ยเราก็จะไปเจอแป้ง
อืม
ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่านั่นคือแป้งแต่ว่าเรากินแล้วรู้สึกว่าไหนอะมันลูกชิ้นตรงไหนมันเนื้อปลาตรงไหนมันไม่เคยเจอเนื้อปลาเลยอะ
อ่า
แต่พอวันเนี้ยกิน
เอาเนื้อปลาสดๆมาทำ
รสชาติเนี้ย มันต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยอันนี้มันคือมันอร่อยมากเลย
อือหือ
อร่อยแบบอร่อยจริงๆเลย
นี่ตอนแรกคิดลบเหมือนกันนะว่าเฟิร์นตักมามีกลิ่นปลาแล้วอะมีกลิ่นปลาคาวๆอะ
อืม
ขออีกหน่อยได้ไหม
อ่ะโอ้โหถอดแล้วตอนแรกก็คิดนะว่าเว้ยต้องเหม็นคาวแน่ๆเลย แอบคิดเล็ก
แต่ว่า ไอตัวแก้คาวของมันคือน้ำเดือดเหรอกุ้ง
กระชายค่ะ
อ๋อกระชายด้วย
ๆกระชาย
กระชายที่พี่เอกบอกว่าที่ใต้ไม่มีอ่ะไม่ใส่แล้วไม่
พี่เอกไม่ใส่ไงพี่เอกไม่ใส่
อืม
ชอบอ่ะ
ไงเพราะฉะนั้นพี่ต้องใส่แล้วนะ
หลังจากนั้นต้องกินแล้วนะไม่งั้นอย่าดื้ออย่าดื้อกับคนอื่นเข้าใจไหมคะ
เออ อย่าดื้อนะเอออ่ะเดี๋ยวนี้เราจะลองมาชิมเมนี่กันดูบ้าง
<laughs>
ไก่บาร์บีคิวเปิดลองชิมดูลูกฝีมือพี่เอก
ฝีมือพี่เอก
อร่อยกุ้งลองทานดูเนี่ยเผื่อได้ทำให้ลูกได้ทาน
แม่ชิมแม่ชิมแม่คงไม่เยอะหรอก
นิดเดียวเอง
เออแม่ชิ้นหนึ่งแม่ชิ้นหนึ่ง
กินหนึ่ง อ่า
อร่อยไหม
นุ่มหอม
ขนาดเราใช้เวลาไม่นานนะพี่เอก
ใช่
อืม
ยังหมักได้แบบว่าเข้าเนื้อได้เร็วมาก
กลิ่นเนี่ยนะหอมหอมไปจนถึงเข้าจมูกเนี่ยออกแก้มซ้ายทะลุกะโหลกโผล่หน้า
อืม
หอมมากไปไหมเฟิร์น กุ้ง ตั้งแต่เฟิร์นก็เกิดมาเขาเริ่มโตขึ้นมาเนี่ยเคยอยากสนับสนุนลูกไหมตอนแรกๆเลยอ่ะ
ก็ดีนะมันก็ เรียกอะไรอ่ะมีมันก็ดีเออมีชื่อเสียงมีอะไร
ชื่อเสียง
อืม
อย่างเงี้ย
แล้วคิดไหมว่าลูกของตัวเองจะมีความสามารถจะทำโน่นทำนี่ได้อะไรอย่างเงี้ยตั้งแต่แรกๆลูกเห็นมันแก่นมันตั้งแต่แรกแล้วก็น่าจะเอาตัวรอด
ไม่ ก็เห็น ใช่ค่ะก็ตั้งเล็กๆแล้วเป็นคนแบบ เหมือนผู้ชาย
อืม
อืม
ก็ขี่จักรยานแล้วก็ผมกระเซิง
อืม
แบบ
เฮ้ยไปเว้ยเงี้
ไม่ห่วงสวยไม่ห่วงสวย
เอ
ยอยู่ในซอยอ่ะ
แม่คิดว่าเป็นทอมไหมตอนแรกเอาจริง
เฮ้ย ตกเย็น4 โมงไปแล้วเฮ้ยไปเว้ย
เป็นอยู่ช่วงหนึ่ง
โอ้เป็นทอมด้วย
เป็นอยู่ช่วงหนึ่ง
คือผ่านผ่านผ่านเออ
เห็นไหมเป็นเพราะแขนแข็ง เออ แม่แล้วใครเป็นคนสนับสนุนเอาจริงๆใครเป็นคนสนับสนุนให้เขามาเข้าวงการ
แวะแวะ
แม่นี้
พ่อหรือแม่แม่เป็นคนสนับสนุน
แม่พ่อไม่เอาเลย
ไม่หรอกคอยสปอร์ต
เออเออเออ
เพราะว่าปกติตอนเด็กเนี่ย พ่อคะหนูอยากเรียนบัลเล่ต์เรียนเลขเถอะเฟิร์นเรียนอังกฤษเถอะเรียนความรู้จะไปเรียนทำไมพวกนี้คือ
เออเออ
แม่คะพ่อคะหนูอยากเรียน jazz dance ไม่ให้เรียน
เออ
เรียนไทยเถอะเฟิร์นเรียนคือไม่ให้หนูเรียนอะไรที่มันเป็นกิจกรรมอะไม่เอา
อืมอืม
พ่อเหรอ
ไม่ชอบคือให้เรียนหนังสือเรียนหนังสือไปเรียนหนังสือไปกิจกรรมไม่ต้องทำอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
พ่อไม่สนับสนุนลูกเข้าวงการเลยเหรอ
ไม่
เออ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเมื่อก่อนนะแล้วก็จะชอบแบบเฟิร์นทำไม่ได้หรอกมันไม่ได้มันไม่ได้มันไม่ใช่เหมือนพี่เนี่ยคือว่า
เออ
อืม
เขาเก่งสุดยอด
เหมือนเขาอายหรือเปล่าวะเหมือนไม่อยาก
ไม่เขาเหมือนเขาสุดยอดแล้วเขาจะบอกว่า
ไม่หรอกลูก
มันเฟิร์นมันไม่เก่งเหมือนพี่เฟิร์นมันไม่ได้
อืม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 
คือความที่พี่ลงห่วงลูก
ใช่
แล้วก็ ไม่อยากให้คนอื่นมองว่าเนี่ยเข้ามาในวงการบันเทิงได้เพราะเป็นคนพ่อเป็นคน
ใช
อืมอื่ม
พ่อผลัก
ผลักดัน
อืม
ดัน
เข้ามา
อืมอืม
อันนี้พี่ถ่ายตามใจของผู้ชายไงก็คิดเอาเอง
คือเขาไม่คือ เมื่อก่อนเนี่ยเขาจะไม่มีเลยนะคือคนชอบคิดว่าแบบว่าพ่อจะพาไปนู่นพาไป สนับสนุนลูกผมเลยนะครับ
อืมไม่มีเลยไม่มีฝาก
ป้าไม่เอาเลยอายเขาก็จะแบบไม่เอาเขาไม่เอาอะไรเงี้ย
มันดูเสียฟอร์มนะลูก
เขาไม่ทำเขาไม่ทำอย่างนั้น
มันดูเสียฟอร์ม
แล้วป้าเขาจะเป็นคนหนักเลยเรื่องความแบบเสียฟอร์มเนี่ยเขาไม่ได้เพราะว่าเขาหน้าเขาหล่อมากเขาจะหน้าแตกไม่ได้
อืมอืม
เขาหล่อแบบ มุมหน้าเขาได้แต่พอหลังๆเนี่ยพอเราเริ่มแบบโตขึ้นแล้วก็มันก็เหมือนแบบจะพัดจะผูอะค่ะหนูชีวิตหนูนะ
อืม
คือจะพัดจะผูว่าเจอคนเจอมันเขาก็เห็นแววแหละว่าเราทำได้อะไรเงี้ยตอนแรกหนูก็ไม่คิดว่าหนูจะ
อืมอืม
เดินตามรอยพ่อ
แล้วพอเอาเข้าจริงๆตอนคนที่ผลักดันเฟิร์นเข้าจริงๆก็คือคุณแม่เหรอ
ลูกมา ก็คือแม่เออ
ใช่แม่
แม่ทำยังไงตอนนั้น
คือมันจะมีประกวดค่ะ Miss Teen Thailand 2003 10 ปีที่แล้วรู้ค่ะเขารู้เพราะว่าคนที่มา
เออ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  พ่อรู้ไหมอ่ะ
ประกวดมิสทีนเหรอเนี่ ย
Miss Teen Thailand ค่ะ2003
เออ มีตำด้วยนะไม่ธรรมดานะ
ฮะ
เขามีตำด้วย
ตำใช่มี
มีตำด้วย
อืม
ตำแย
ตำแหน่ง
ตำแหน่งก็คือเป็นนางงามมิตรภาพของปี Miss Teen Thailand 2003 แล้วก็ติด10คนสุดท้ายใช่
มันก็ควรนะเป็นนางงามมิตรภาพคือคุยกับเขาไปทั่วหมดอ่ะ
ก็คือก็แกล้ง คุยได้หมดคือไม่คือถูกกับทุกคน
อืม
คือถูกกับทุกคนไม่มีแบบว่าไม่มีไม่ถูกกับใครอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็แม่ก็จะแบบว่าอยากให้ลูกเป็นนางงามอยากให้ลูกเป็นนางเอกอยากให้ลูกสวยๆคือจริงๆแล้วเขาเห็นเขาเงียบๆอย่างเงี้ยเขาจะผลักดันเรื่องความสวยความงามให้กับลูกซึ่งเมื่อ
อืม เออเออเออ อืม
อ้าว
ก่อนลูกก็ไม่เอา
แม่เขาเคยทำร้านเสริมสวยไง เขาทำร้านเสริมสวยมาก่อนเขาก็อยู่ความสวยความงาม
อืม อืม
อันนี้จริงๆนะพูดเนี่ยพี่ฮาย ถ้ากุ้งเขาไม่เป็นคนเรียบร้อยไม่คนนิ่งแบบเนี้ยอยู่กับพี่ลงไม่ได้หรอก
เพราะว่า
อืม เขาชนะเพราะตรงนี้
อ้าว มันชนะไงนี่พี่ลงเขายอมไง
อือหือ
ใช่
คือเขาไปตรงไหนเขาจะไปนู่นนี่นั่นอะไรก็ตามแต่นี่ก็แบบ
ก็ไม่พูดอ่ะกลับมา แล้ว
นิ่ง
นิ่งแล้วก็เป็นแม่
<laughs>
ยังไงก็แพ้
นิ่งแล้วถ้านิ่ง
ตาย
แพ้
นิ่งนิ่งมากๆหลับด้วยนะนิ่งหลับเลยคือหลับอะ หลับเฉย
ลูกพ่อจริงๆนะแม่นะ
ใช่ปะ แล้วอยู่กับเขาคือเหมือนพ่อมันมากไหม
ไม่เหมือนทั้ง
ไม่เหมือนเลย
เหมือนเอาเหมือนหรือไม่เหมือนต้นรายการบอกเหมือน <laughs> ตอนนี้ไม่เหมือน
ไม่ใช่ไม่ใช่แต่เวลาคุยกันสองคนไม่เหมือน
อ๋อเวลาคุยสองคนไม่
อ๋
ไม่
เหมือนจะเข้าอก
อ
เหมือน
เข้าใจกัน
อ๋อหมายถึงว่าเวลาออกรายการอยู่เนี่ยเหมือนพ่อแต่เวลาอยู่กับแม่นี่เป็นแบบเรียบร้อยเลยเหรอ
ใช่ ไม่เรียบร้อยก็คุยกันแบบภาษาผู้หญิงอะเหมือนผู้หญิงเมาส์มอยอะ
อืมอืม
อ่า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 
เมาส์คนนั้นเมาส์คนนี้แม่เขาชอบเมาส์ดารา
เหรอ อุ้ย
อาภาพรเอกชัยเมาส์ประจำอะ
เออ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  แม่สะกิดลงมา
กุ้งก็เป็นคนเรียบร้อยจริงๆนะ
ใช่
อ่ะวันนี้กับข้าวของแม่รู้สึกเป็นยังไงเอาสรุปเลยว่ายอดรสชาติ
ค่ะ จริงๆแล้วกับข้าวของแม่เนี่ยกินทุกครั้งก็อร่อยทุกครั้งอยู่แล้วค่ะ
อือหือ
แล้วก็เป็นอะไรที่บางทีมันไม่อร่อยทางไม่ใช่ไม่อร่อยสิมันแค่นอกจากจะอร่อยทางรสชาติแล้วมันยังได้อิ่มใจเพราะว่า
อืม
เวลาแม่ทำกับข้าวให้ก็กินกับแม่
ก็ปกติเฟิร์นก็เข้าครัวทำกับแม่อยู่เรื่อยๆอยู่บ่อยๆอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ แล้วก็ตอนจบก็คือก็จะนั่งกินด้วยกันเงี้ยคุยกันอะไรเงี้ยบางทีเราไปทำงานไม่กลับบ้านแบบโอ้โห2-3
อืม อือหือ
อาทิตย์อย่างเงี้ย
โอ้หนูมี feel นั้นด้วยเหรอลูก
โอ้โหหนูมีบ้านสองหลังค่ะวัชรพลหลังนึงแล้วก็ที่สายสี่หลังนึง
อ่า อ่าฮะ
วัชพลนี่เป็นออฟฟิศด้วย
อืม
เป็นออฟฟิศด้วยแล้วแม่เนี่ยจะอยู่สายสี่ซึ่งหนูเนี่ยถ้ามีงานเนี่ยหนูจะอยู่สายสี่ไม่ได้เพราะว่า
อืม
มันไกล
อืมมันไกลมากใช่ใช่
โอ้โหกว่าจะออกมากว่าจะเจอนู่นนั่นนี่ก็คือจะอยู่วัชรพลบางทีหนูอยู่เป็นเดือนๆไม่ได้
อืม แม่ต้องมาหาเลย
แม่ต้องมาหามาทำความสะอาดล่าสุดแม่ก็มา
มาทำความสะอาดด้วยไม่ได้มาหาธรรมดามาทำความสะอาดให้
มาเปลี่ยนผู้ที่นอนให้อะไรอย่างเงี้ยก็เป็นห่วงอะค่ะเขาก็เป็นห่วงโทรแต่เขาจะโทรหาทุกวันตื่นเช้ามาแล้ว10
อ่า
โมงก็จะมึงตื่นยังเนี่ยวันนี้ไปไหนอะไรเงี้ยต้องแบบไปไหน
แต่เมื่อทุกครั้งที่ได้ทำกับข้าวก็ได้มีโอกาสทำกิจกรรมร่วมกันนั่นคือกับข้าวแม่อันนี้
ใช่ค่ะ
อืม
ก็คือเป็น2เมนูครับท่านผู้ชมครับที่ผมก็การันตีนะครับพี่หายก็การันตีว่า
ค่ะ
อร่อยสุดๆ
อร่อยกว่าตอนแม่ทำกินที่บ้านเพราะว่าแม่ทำแม่ชอบใส่แป้ง
อืมแม่แอบเหรอ
แก
แต่ว่าเดี๋ยวเราไปดูไปทานกับ
ไปทานของหวานของพระพันปีกับแม่ไม้เราดีกว่า
ชื่อว่าของหวานแต่เป็นขนมที่แบบว่าหวานก็ได้คาวก็ได้นะ
ไปค่ะ
อ๋อเหรอเหรอเหรอ
ใช่
ขนมครก
เออนมครกอ่าใช่
ขนมครก
อยากทานละปะ
พร้อมไหม
พร้อมค่ะ
พร้อมละไปกันดีกว่า
พร้อมเดี๋ยวไปกันเลยไป
ไปค่ะ ไปค่ะลุกค่ะแม่ลุกค่ะ
ไปมานี่เนี่ยโน่นเขากำลังหยอดกันอยู่เลย
อ่า มาแล้วค่ะหยอดอะไรแล้วพระพันปีนั่งอัพหมากอยู่นะ
กลับมาแล้วค่ะสองสาวโฟร์มด
ไหน เอามานั่งมา
โฟร์
สองสาวโฟร์มด
แม่ แม่เขาหยอด
ดูดิ
แม่หยอดเองเห
แล้วแม่ทำ
อ้าวแล้วแม่พี่ฮายทำอะไรอะคะ
รอ
เออ
กินหมา
กินมาอัพหมากอัพหมากเอากำลังหยอดอยู่
หยอดแป้งนิดนึงแล้วก็น้ำกะทิใส่
อ๋อตามเลยเหรอ
ชิมเลยนะ แม่ชอบกินขนมครก
เหรอ
แม่หนู
ลองดูชิมก่อนชิมก่อน
เฟิร์นขออนุญาตชิมอันนี้เพราะเฟิร์นชอบกินที่มันมี
มีเครื่องเคียง
แม่เอานี่แล้วกัน
ต้นหอมแม่กุ้งขา
ทำไมถึงชอบกินขนมครกคะ
เออ เขาเรียกขนมเจ๊ตูดเดี๋ยว
มัน หวานหวานมันมันดีอะแล้วก็จะเป็นกะทิ
กะทิแล้วทำไมแล้วอันรสชาติวันนี้เป็นไงบ้างที่แม่พี่เอกชัยทำ
เค็มๆมัน
อร่อยเลยค่ะได้เลย
ได้เลย
เขาบอกว่าขนมครกเราอร่อยมากเลยแม่คะ
ดีใจค่ะ
ดีใจค่ะ
มันต้องเป็นอย่างนี้อยู่แล้วแหละเพราะว่าเรารสชาติอร่อยด้วยนะคะยาย
เออ เออ
อันนี้ตัวเองทำด้วยเหรอเนี่ยตัวเองทำเหรอ
ก็แม่ทำด้วยกัน
อ๋อนี่แม่ทำด้วยกันเลย
อ้าว
โอ้ใช้ได้นะเนี่ยประดิษฐ์ประดอยวันนี้ได้มีโอกาสมาใกล้ชิดกับแม่ทำกับข้าวร่วมกัน
ทำ ทำกับข้าว
ค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างลูก
รู้สึกยังไงบ้างคะ
ไปถามเฟิร์น
อ๋อถามเฟิร์นเหรอ
ถามแม่ด้วยถามแม่ด้วยถามแม่ด้วยถาม
เฟิร์น
แล้วเฟิร์นรู้สึกดีใจค่ะเพราะว่าแม่ไม่ค่อยออกรายการน้อยมากไม่แทบจะไม่ไปเลยแล้วก็
แม่ด้วย รายการเราโชคดี
โชคดีที่วันนี้มา
ไม่คือเขาเป็นคนไม่ค่อยพูดเขาก็เลยไม่ค่อยกล้าไปอันไหนอะไรยังไงเป็นคน
อ่า
นี่
เรียบร้อย
พูดน้อย
เหมือนพระพันปีพระพันปีก็ไม่คุยนะ
ไม่คุยไม่คุยด่าอย่างเดียว
โอ้โหอย่ามาพูดเขาว่าไม่คุย
ไม่คุยนี่ก็ไม่คุยไม่คุย
ไม่คุยไม่คุย
ไม่คุย
ถ้าพอหลังกล้องให้คัดก่อนเถอะ
โอ้โห
ไม่คุยนี่ไม่คุยเลยไม่คุยภาษากลางเลยใต้ล้วนๆเลย
เฟิร์นหนูเคยแสดงความรักกับแม่แบบไหนลูก
จ๋า แสดงความรักก็คือบอกรักมาเดี๋ยวหลังๆนี้ก็จะบอกรักแม่ตลอดเลยนะคือหมายถึงว่า
แล้ว กอดกันไหมมีหอมกันไม่มี
มาก็จะหอบหอมเท้าบ้างเอาเท้ามาดันแบบ
เหรอ
คือเราก็เอาหน้าแบบเอาสิสู้สิสู้อะไร
เนี่ยดูเดี๋ยวดู
มันดื้ออ่ะพี่บอกว่ามันเป็นเด็กที่แบบว่า
เงี้ย
มันแก่นไง
แก่นนะคะ
อ่ะแล้วกอดเคยกอดแม่แบบนี้ไหมเคยไหม
ประจำกอดประจำเวลาไปไหน
ก็ประจำ
หอม
อย่างเงี้ย
หอมแต่หอมมันไม่ค่อยหอมเพราะว่าเรารู้สึกว่าอยู่กันเหมือนเพื่อนแต่ว่า
ไหมหอม เขา หนูลองทำดูสิลูก
ได้ทำได้
ลองทำดู นี่ เนี่ยน่ารักเห็นไหม
อืม ทำได้หนูทำได้กับแม่
เมื่อก่อนพี่ไฮไม่เคยทำพี่ไฮเพิ่งมาทำตอนพ่อเสีย
ได้ อ่า
แล้วตอนนี้ขาดกันไม่ได้เลยต้องจุ๊บกันทุกวัน
ใช่
ต้องจุ๊บกันทุกวันเลย
นี่
เวลาจะออกจากบ้านก็
ตอนออกจากบ้าน
ใช่ค่ะ
กอดก่อน
แต่เมื่อก่อนแล้วหนูครอบครัวหนูไม่ค่อยบอกรักกันแต่หลังหนูเริ่มละเริ่มแบบว่า
อืม อืม ต้องแสดงออกแล้วเราถูก
ก่อนที่จะวางหูหรือก่อนจะอะไรก็รักนะจ๊ะอะไรเงี้ยมีติ๊กเกอร์รักแม่อะไรเงี้ย
อ่า
อันนี้พอจะออกจากบ้านทำไงนะออกจากบ้านทำไงนะ
อย่าลืมนะค่ากับข้าว
พู ดว่าอะไรพูด
ได้ตังค์เยอะๆนะ
เออให้ได้ตังค์
ได้ตังค์เยอะๆนะลู
ให้ได้ตังค์เยอะๆนะ
เยอะๆอันนี้
ก
ลูก
ยายชอบพูดอย่างนี้ยาย
อ๋อฮะ
ให้ได้ตังค์เยอะๆนะถามกุ้งหน่อยเอาความเป็นจริงแล้วนะว่าพี่เอกว่าเฟิร์นอ่ะเขาก็เก่งแล้วก็ protect ตัวเองได้ถ้าในความห่วงของกุ้งอ่ะที่ห่วงลูกอ่ะกุ้งห่วงอะไร
ส่วนมากก็จะห่วงเรื่องขับรถแบบกลัวแบบ
อืม
เอ๊ะเดี๋ยวแบบหลับหรือง่วงอะไรอย่างนี้
เออเออเพราะทำงานขับรถเอง่ด้วยเหรอหนู
ใช
ค่ะ
ขับเอง
ขับรถเองเหรอลูก
ถ้าสมมติอยู่ในกรุงเทพก็คือจะขับไปเองหมดแต่ถ้าต่างจังหวัดก็นั่งรถตู้ไป
อ่าอ่า
คือห่วงลูกเรื่องการเดินทาง
อ๋อ
ใช่
ใจร้อนป่ะหนูขับรถใจร้อนไหม
เมื่อก่อนหนักมากเมื่อก่อนคือแบบบู๊
อืม
บู๊บู๊เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยละ
ดีแล้วลูก
เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยไม่เลยแทบจะน้อย
ใช่เริ่มใจเย็นเริ่มใจ
ภูมิใจกับลูกขนาดไหนวันนี้ถามจริงๆความภูมิใจในตัวลูก
ภูมิใจมาก
ภูมิใจมาก
มากขนาดไหน
มากมากมากอ่ะ เหมือนแบบว่า แบบให้ได้หมดอะไรอย่างเงี้ยอยากได้อะไรก็ให้อะไรก็แม่แม่แม่
อืม
คือแสดงว่าที่เฟิร์นทำมาทุกวันนี้คือเป็นสิ่งที่เราภูมิใจมากที่สุดละ ในทุกๆเรื่อง
คือกับแม่เนี่ยจะไม่เคยขัด คือเรารู้สึกว่าแม่กับพ่อเนี่ย
เราแคร์ด้วยใช่ไหมหนู
เขาทั้งคู่เลยนะทั้งป้าเลยนะป้าอยากได้อะไรล่าสุดนี้ก็เอาอีกแล้ววันเกิดจะถึงวันเกิดแล้วพูดเลยเกิดเลย
อืมอืมอืม อืม
ป้าอยากได้เข็มขัดฉันหลุย
อืม
ขอของลูกซะแล้วโอเคเดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวจัดให้อย่างแม่กับป้าเนี่ยถ้าอยากได้อะไรเนี่ยเราจะรู้สึกว่าเราไม่เสียดายเลยที่จะให้เขา
เออเออเออ อ่าฮะ
ไม่เสียดายตังค์ไม่เสียดายอะไรเลยคือจะไปหาให้ได้คือแม่เงี้ยชอบเปิดดูชอบกระเป๋ารองเท้าแล้วก็
อ่า อ่า
เอาเลยเอา
เออ
ซื้อกูเหรอเออเอาสิเอาสั่งไปสิอะไรคือให้เลยอ่ะไม่มีแบบ
เออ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 
มีแบบซื้อรองเท้าแล้วก็แบบให้ส่งมาที่บ้านด้วยนะรองเท้าชาแนลก็
อ่าฮะ อ๋อ
เซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์มาส่งแม่แม่เปิดดูสิเปิดดูสิอะไรอย่างเงี้ย
เออฮะ
เขาอะไรมาส่งมาเปิดดูดิเปิดดูอะไรเงี้ย
อ่าฮะ
เออคือ
น่ารักอ่ะ
คือแบบทำเซอร์ไพรส์แม่น่า
อยากให้อ่ะ
น่ารักอ่ะ
รักมากอ่ะ
คือมันอยากให้อ่ะเรามีเราก็อยากให้วันที่
ภูมิใจครับภูมิใจ
ใช่
เรามี
ขนาดนี้แล้วอยากเห็นกุ้งเป็นคนเข้ามากอดลูกหน่อยสิ
ใช่
อ๋อโถเออประจำแหละ
เออ
โอ้ยหอมหูทำไมอ่ะ
<laughs> ดู
คือละก็คือเราอยู่ที่บ้านเขาจะแบบว่า
ดูความแก่นเขาว่าด้วย
คือเราเหมือนอยู่กับเหมือนเพื่อนสาวอะเมาส์มอยแล้วก็ปรึกษากันเรื่องใช่
อือหืออือหือ เป็นทั้งแม่เป็นทั้งพี่เป็นทั้งเพื่อนเออ
เป็นทั้งเพื่อนเป็นทุกอย่างอะ
วันนี้ก็ขอบคุณนะที่มี
เออ
ค่ะ
ค่ะ
โอกาสมาแชร์เรื่องความรัก
ขอบคุณมากค่ะ
มาแชร์เรื่องสูตรอาหารในการทำอาหารให้กับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านได้รับรู้ว่ากับข้าวที่อร่อยที่สุดในบ้านของทุกๆหลัง
ค่ะ อือหือ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นหลังไหนก็ตามแต่แน่นอนที่สุดก็ต้องเป็นกับข้าวของคุณแม่
ใช่
อืม
ของแม่และเฟิร์นก็คือเป็นเด็กตัวอย่างคนหนึ่งซึ่งต้องบอกว่าตัวพี่เอกอ่ะก็ภูมิใจในตัวเขา
ค่ะ อือหือ
แล้วก็ทุกครั้งที่อยู่กับเขาอ่ะ เวลากอดเขาหรือว่าเขาจะรู้สึกของเขาตัวเขาได้อ่ะเขาจับหัวเขามั่งเขกหัวเขามั่งอะไรเงี้ย
เขาเป็นเด็กที่ทันโลกมาก
เราจะมีความรู้สึกว่าเหมือนกอดลูกอ่ะเหมือนกอดลูกเราอ่ะแต่เป็นลูกที่แบบหน้าบีบให้ลิ้นออกอ่ะบางทีอ่ะ
อืม
หมั่นไส้
มันไส้อ่ะแบบมันเคี้ยว
มันไส้เลยใช่
ค่ะ
นะขอบคุณมากๆเลยวันนี้ที่
ค่ะขอบคุณ
ค่ะขอบคุณค่ะพี่
มีโอกาสมา
แม่กุ้งด้วยขอบคุณ
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
ร่วมรายการ
น้องเฟิร์นด้วย
ค่ะ
นะครับ
นะคะ
ขอบคุณค่ะพี่ขอบคุณ
ขอบคุณมาก
ที่วันนี้อุตส่าห์สละเวลาอันมีค่าเพื่อมารายการของเรา
ค่ะ
ครับแล้วก็ขอขอบคุณซอสหายครับ
ครับ
มาพบกับรายการกับข้าวแม่ได้ใหม่ครับ
ค่ะทุกวันอาทิตย์5โมงเย็นถึง6โมงเย็นนะคะทางช่องไทยรัฐทีวีแห่งนี้นะคะวันนี้เวลาหมดแล้วเสียดายจังเลยเดี๋ยวพบกันใหม่นะคะวันนี้สวัสดีค่
ครับ ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ะ
บ่าวผู้ดี
อ๋อ จากคอ
ของน้องดีคือ
อันนี้ละใช่นี่ละ อ่า
เคล็ดลับในการทอดปลาทูมีด้วยเหรอครับ
มีเหมือนกันนะ
ผมมีเคล็ดลับในการทอดปลาทูไม่ให้ติดกระทะนะ
ยังไงทำยังไง
คือ
ทอดกับหม้อ
แน่ แม่
พี่เอก
แม่เอาแก่แล้วหนูจะเฟี้ยงได้ไหมคะ
ป่นเหรอคะป่นปลา
อ่อม
ป่น
ทู
พี่เป็นคนที่ทานอะไรไม่ค่อยชอบปรุงจริงๆต้องบอกว่ามันเป็นรสอีสานแท้เลยนะเป็นรสตอนไม่เสริมจมูกอ่ะ
เอาผักไหม นี่แหละ
เป็นรสดั้งเดิม
แต่ว่า